สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อีกคลิปหนึ่งที่ วิทน้ำอยู่ วิทไปก็ฟังละครสะท้อนสังคมไปด้วยนะคะ เป็นเพื่อนกันค่ะ วันนี้วันเสาร์ ก็พี่ดุษณีก็จะวิทน้ำให้เสร็จแล้วก็ฟังละครสะท้อนสังคมไปด้วยค่ะ
ฮะ แกกับฉันน่ะ มันคนละชั้นกันแล้วนะ แกกล้าดียังไงมาสอนฉัน ฉันจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมหาวิทยาลัยดัง แก จบม.6 ถ้าแกมีสติปัญญามาก ก็เอาไปเรียนหนังสือให้จบไป
พี่แจงครับ แจง ผมไม่ได้สอนพี่นะครับพี่
เชิญผู้สมัครท่านต่อไปคุณสุกัญญาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุกัญญานะคะ จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง พูดได้3ภาษา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นค่ะ แต่ใน transcript ค่ะ จะมีตัวหนึ่งที่ไม่ได้ A นะคะ ได้แค่ B เพราะว่า เป็นงานกลุ่มอะค่ะ ที่ต้องจับคู่กับเพื่อนอีกคนนึงแล้ว ได้เพื่อนที่ไม่เก่งอะค่ะ แต่ถ้าดิฉันทำเองเนี่ยรับรองค่ะว่าได้ A แน่นอน
ดิฉันได้ดูทรานสคริปต์ของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะจากประวัติที่ส่งมา ก็ถือว่าเป็นคนที่เรียนเก่ง เลยนะคะ แต่มีข้อสงสัยอย่างหนึ่งอะค่ะ คุณสุกัญญาปีนี้ ขอโทษนะคะอายุ40ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่มีประสบการณ์การทำงานที่ไหนมาเลยใช่ไหมคะ
ยังไม่มีตำแหน่งหรือว่าบริษัทไหนที่เหมาะสมนะคะ
คือบริษัทเราอะต้องการคนที่มีประสบการณ์นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเนื่องจากความสามารถของคุณสุกัญญาทางบริษัทอะสามารถรับได้แต่จะสตาร์ทเงินเดือนให้เริ่มต้นที่17,000 บาทนะคะ
ดิฉันจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองนะคะ ทำไมให้เงินเดือนแค่นี้อะคะ
ตัวเนี้ยเป็นแค่เงินเดือนเริ่มต้นนะคะ ถ้าคุณสุกัญญาสามารถทำงานได้มีผลงานที่ดีเราก็จะปรับขึ้นให้ตามลำดับค่ะ เพราะว่าเหตุผลน่ะคุณสุกัญญาไม่เคยมีประสบการณ์การทำงานจากที่ไหนมาเลยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ ก็ไม่สมัครค่ะ ลานะคะ
เอาแจงกลับมาแล้วเหรอลูก เป็นไงมั่งอะลูก ไปสมัครงานได้งานไหม
เขารับค่ะ แต่เจงไม่ทำอ่ะ บริษัทเนี้ยไม่คู่ควรกับแจง
เหนื่อยก็พักไปเรื่อยๆค่ะ
แม่รู้ไหม
ละครสะท้อนสังคมเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เขาให้เงินเดือนน้อยมาก นี่ แจงจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะ
จะเรียนสูงหรือเรียนต่ำก็ไม่ควรจะเลือกงาน
ให้เงินเดือนเกียรตินิยมแค่เนี้ยเหรอ เสียเวลา
ไม่เป็นไรหรอกลูก ลูกแม่ทั้งเก่งทั้งสวย จบเกียรตินิยม ใครๆก็ต้องการนะลูกนะ ใจเย็นๆหน่อยนะลูกนะ เดี๋ยวก็ได้งานดีๆลูก
พี่ดุษณี
กลับมาแล้วครับแม่
ชอบดูละครสั้นมันสะท้อนสังคม
นี่ครับผมซื้อกับข้าวมาเยอะเลยแม่ กินข้าวด้วยกันนะครับวันนี้
คนที่รักลูกลำเอียงจะมีตัวอย่างให้เห็น คนที่ดีแสนดีแต่แม่ก็มองไม่เห็นความดีของลูก
แม่ครับ ค่าแรงวันนี้ครับ ผมให้แม่ครับ แม่ไว้เป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้านนะครับแม่ พี่แจง ไปสมัครงานเป็นไงบ้างครับพี่ บริษัทใหญ่เลยอะได้งานไหมพี่ได้งานไหม
ได้ เขารับ แต่ฉันไม่ทำอ่ะ บริษัทเนี้ยกระจอก อย่างฉันน่ะ ต้องได้บริษัทที่มันใหญ่กว่านี้แล้วก็ดีกว่านี้สิ
พี่แจงครับ แต่ผมว่าพี่น่าจะลองทำไปก่อนนะครับพี่ เลือกสักบริษัทหนึ่งก็ได้พี่ ทำไปก่อนพี่มันอาจจะดีก็ได้เชื่อผมสิพี่
นี่แกเรียนจบอะไรมา ฮะ แกกับฉันน่ะ มันคนละชั้นกันแล้วนะ
บางเรื่องฟังแล้วก็อินค่ะน้องๆค่ะ
แกกล้าดียังไงมาสอนฉัน ฉันจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมหาวิทยาลัยดัง แต่แก จบม.6 ถ้าแกมีสติปัญญามากอะ ก็เอาไปเรียนหนังสือให้จบไป
พี่แจงครับ แจงผมไม่ได้สอนพี่นะครับพี่ พี่แจงอย่าเข้าใจผิดสิครับ
คนที่เรียนไม่สูงก็จะกลั่นกรองก่อนจะพูดจาอะไร
ผมแค่หวังดีกับพี่อะครับ
แต่คนที่เรียนสูงๆมาคิดว่าตัวเองฉลาด
ผมก็เห็นว่า พี่อายุเยอะแล้วอะ ถ้าพี่ไม่มีประสบการณ์การทำงานอะจะหางานยากนะครับพี่
พี่ฟอร์ดมันจะมากเกินไปแล้วนะแกกล้าพูดกับฉันอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะ
ฟอร์ด แกไปยุ่งกับพี่เขาทำไม พี่เขาจบเกียรตินิยม ก็ต้องไปหางานดีๆก็ถูกแล้วไง แล้วเดี๋ยวได้งานไม่ดีก็เสียเวลา แกจะไปรู้อะไร จะไปไหนก็ไปปะ
ครับงั้นเดี๋ยวผมไปเตรียมกับข้าวก่อนนะครับ
แล้วล้างมือให้สะอาดด้วยล่ะ ดูเนื้อตัวก็สกปรก
ครับแม่
แจงลูกแม่ อย่าไปถือสามันเลยนะลูกนะ ลูกแม่ ยังไงก็ได้งานดีๆอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวหรอกใจเย็นๆหน่อย ลูกแม่ทั้งสวยทั้งเก่ง
จงทำงานที่เราไม่ชอบแล้วมันก็จะชอบไปเอง
บริษัทนั้นน่ะ ไม่ต้องไปง้อมันหรอกนะลูกนะ
สมัยนี้คนที่มีงานทำน่ะ
ค่ะแม่
สุดยอด
เจงเหนื่อยอะแม่ เจงไปอาบน้ำก่อนนะคะ
จ้ะ ไปอาบน้ำพักผ่อนแล้วก็ลงมาทานข้าวกับแม่นะลูกนะ
คนที่มีความอดทน จะบรรลุเป้าหมายในชีวิต ดุษณีก็ เสียดายวันเวลาที่ผ่านมา ละครสั้นเรื่องบางเรื่องก็สอนให้ ถ้าจะใส่ใจจริงๆก็ควรจะเอามาเป็นตัวอย่างว่า เรื่องนั้นเป็นยังไงเรื่องนี้เป็นยังไง พี่ดุษณี ไม่ว่าจะชมเรื่องดราม่า หรือว่าตลกเฮฮากับ ปนกันไปทุกเรื่อง มันเขาก็เอาชีวิตจริงของคนเรานี่แหละมาเล่นเป็นละครสอนใจ ก็ขออนุญาตเพื่อนๆน้องๆ ไม่มีอะไรค่ะมา เปิดละครฟัง ทำงานกับชีวิตประจำวัน วิทน้ำไปฟังละครสั้นไป คลายเครียดไป
แม่ครับ พี่แจง
พักเหนื่อยไปในตัว
แม่ ทานข้าวครับ
ขอขอบคุณเพื่อนๆน้องๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่องดุษณีสปาชาแนลค่ะ